สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศ พ้อกับ ยายทองน้องตูน มื้อนี้ยายทองพามาเบิ่งข้าวแห้งแล้ง แห้งคักแห้งแน่พี่น้องมาเบิ่งนา มาเบิ่ง นั่งอยู่ในฮ่ม พี่น้อง น้ำบ่มีแห้งแล้งสิตายหมดละพุ้น ข้าวเหลืองเป็นทางอยู่พุ้นนะ จะแม่นเหลืองคักเหลืองแน่ ข้าวก็บ่มีน้ำพี่น้อง โอ้ย เหลืองคักเหลืองแน่ เอ้ย คักแหมพี่น้อง สะออน ข้าวก็มีแต่หญ้าบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ข้าวยายทองอยู่ทางดำพี่น้อง มีแต่หญ้า น้ำก็บ่มี แห้งก็แห้งพี่น้อง แห้งแล้ง แห้งคักแห้งแน่ เตี้ยเป็นเดิ่นเป็นกลางตายหมดพี่น้อง ตายหมด ข้าว ข้าวตายหมด นี่ตัวนี้ก็มีแต่หญ้า ก็ไต่ตัดก็คือพี่น้องพุ้น มันคักแม่นแน่ แห้งแล้ง ทั้งพุ้นแห้งบ่ มาพามาเบิ่ง มันแห้งมันแล้งขนาดใดพี่น้องมาเบิ่ง จั่งแห้งคักแห้งแน่ ตายหมดข้าว ฝนก็บ่มา ส่งสิมาก็บ่มาพี่น้อง คักขนาดเลยยังว่า คันแม่นฝนมีก็แห้งหมดพี่น้อง ข้าวอยู่ในฮ่มเด้ ข้าวในฮ่มเด้ มันงามพุ้น ทั้งพุ้นเพิ่นตัดพุ้นเนี่ย ขาวเป็นแลนอยู่นั่น มีแต่หญ้าพี่น้อง หญ้าผือพุ้น นาอ้ายเพิ่น พุ้นทั้งพุ้น นี่นายายทองอยู่ทางนี้ นี่ สองงานนี่แบ่งกัน บ่ว่าเลยพี่น้องเอ้ย จิแม่นคัก มันเป็นตาอยู่ตาเซา มันแห้งมันแล้งหลาย มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นาแห้งแล้งพี่น้อง บ่มีน้ำมีหยัง ฝนตกมาแต่ปีที่แล้ว โอ้ แต่เดือนที่แล้วหายไปเลย บาดนี้กำลังหว่านข้าวหว่านน้ำกันกะทิ้งช่วงไปเลย บาดนี้บ่มีข้าว บ่มีน้ำมา ข้าวกะแห้งอะ เหลืองเต็มนาอยู่นั่น สิตายแล้ว ข้าวตายหมด เนี่ย ข้าวเพิ่นหว่านก่อนตอนน้ำมานั่น ตอนฝนมานี่ บัดนี้ก็ฝนทิ้งช่วง บัดนี้หญ้าขึ้น บัดพี่น้อง พุ้นหญ้าผือเต็ม นี่นาอ้าย นาน้อง นี่นายายทองอยู่ทางนี้ นี่นายายทอง เนี่ยอยู่ทางนี้ นี่ก็บ่อ บ่เป็นตาอันสิได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ปีนี้มาแห้งมาแล้งแท้ ฝนทิ้งช่วงแดงแฮ่นแฮ่นๆ พุ้นน่ะ เอ้ย สิแม่นคัก บ่ได้กิน บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ฝน ข้าวน้ำคือมาแห้งมาแล้งแท้ เฮ็ดจั่งใดสิได้กิน บ้านนายายทองติดทางดำพี่น้อง มีอยู่ 2 ไร่ เอ้ย บรรยากาศก็ฮ้อนเอาพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ไปหาเก็บผักขี้เหล็กกินก่อน มีบักหอยบ่ในบ่อนี่ ปลาอันนั้นขี้เหล็กอยู่ทางนั้น ปะ ไปเบิ่งปลาขี้เหล็กกัน เอารถมา รถมอไซค์ ย่าง เบิ่งไง ว่าสิไปเก็บผักขี้เหล็กก็กินพี่น้อง ไปต้ม มีบ่บุ คือเขาเก็บไปหมดก็บ่จักล่ะ ตากแดด เบิ่ง ไปละพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไป ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายทองเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทองนี่เด้อพี่น้องจ๋า ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า